อ่ะไม่ได้โชว์นานครับ โชว์สเต็ปก่อนครับโชว์สเต็ปก่อน อือ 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 อือจะเดินไปไหน
เออ เออเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล เป็นอะไรเนาะนี่เนาะ เป็นอะไรมิ่ง ผมคันครับมิ่งบอก ผมคันครับเอาเอาเอาโชว์สเต็ปแล้ว เอาโชว์สเต็ปแล้ว
โบนะโบเออเออโบไปโบไปเดี๋ยวไปเออโบจำไป
อ่ะไม่ได้โชว์นานครับ โชว์สเต็ปก่อนครับโชว์สเต็ปก่อน
อย่าไปเดี๋ยวถุงเออเออเออมือนะโบนะโบนะอย่าไปดิอย่าไปเออเอออย่าไปดิอย่า
ย่ำเท้าย่ำเท้า
เดี๋ยวมาเออ
อือ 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 อือ
เฮ้ย
อือจะเดินไปไหน
เดี๋ยวบนสูงฮึบเออ
ไม่มีเพลงก็เต้นได้ค่ะ
ตึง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 
มิ่งบอกดนตรีอยู่ในหัวใจเหรอใช่ไหม
อ่าขาก็รอ
อื
เก่งมากครับเอาพี่กล้องทั้งพี่หันทั้งพี่เอาไหมเอาไหมอีกโชว์อีกสักหนึ่งสเต็ปเอา
ม
บนสูงเอาโบกดิโบก โบกไปโบกไปจำไปน้ำเฮ้ย
โบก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 อ่ะโบกโบกโบก
เฮ้ยยำดิตึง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 เฮ้ยโบกน้ำตึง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 เฮ้ย
โอ้โหรีบรีบรีบ รีบรีบครับรีบ
บ่าวแห้งมา ถอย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  เดี๋ยวสูกันทันนึง เอา
ตัวดำอาบน้ำตัวดำ
ถอยมาถอยมาถอยมา
อาบน้ำตัวดำแล้วครับ
มาพี่พี่ถอยถอย
จะไปไหน
มาถอยมา
จะไปไหนเนาะคิดก่อน
มา โอ้ย แล้วแม่นว่าเฮาเดี๋ยวอู้เดี๋ยวพอจบ เดี๋ยว
จะจก จกกระเป๋าพ่อเปาอีกแล้วมิ่ง
เดี๋ยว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  พอจบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เอาได้กระเป๋ามาใหม่เหรอ
แม่นแม่แม่ว่าน้ำมาฝาก
อ๋อ
เดี๋ยวโอ้ย
สีแดงแรงฤทธิ์เลยวันนะวันจกโอ้ยมิ่งไหม
เอาเอาพี่
ฮีไปตาสร้างเนาะ
เออพี่พี่เอาพี่กัน
ไปแล้วไปแล้ว ได้สร้อยคอใส่แล้วจะไปไหน ได้สร้อยคอใส่แล้วจะไปไหนต่อ
เห็นไหม หมดไปเที่ยวแล้วครับ มาพี่ไหม เดี๋ยวเนี่ยไข่ นี่เขากัน เอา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 นี่นี่นี่ stop stop
อืมคันคันอืม ถ้า ถ้าถูขา <laughs> ถ้าถูขาเนี่ย
เอา stop ปะปะปะถอย เริ่มกินนี่ถัง
อ๋อ ใส่ ที่ขายไอติมก่อนวิ่ง <laughs> ขายไม่ได้ที่ใส่ที่ขายไอติม
ย่างไปเดี๋ยวเขาจะไปยินเสียงเขาต้องใส่แนวขายไอติมไปนั่นปะปะถอย นี่ ไปกินน้ำพี่
ใส่ก็ไม่ถูก
หันมา
<laughs>
เอ้ยขึ้นมาสิวะ
เอาผมใส่ยังไงผมมิ่งวะ
มามามา เป็นสิวะ
ตูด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 
แล้ว
ตูดตูดตูด
เอาเดี๋ยวมา
อย่ามาไก่ที่มีสมาธิบ่เนี่ย เลี้ยวเลี้ยว
มามามา เดี๋ยวมา
โอ้ยขอชิมก่อน
สมท่านได้ปอกเปลือกลูก
<laughs>
เอามาปอกให้เอาปอกให้เก็บมา
ที่ว่าขมซะบ่
อืม
จะไปไหน
เดี๋ยว
จะไปไหนครับ
ไปเที่ยวครับผม เอาโบกดิโบกดิโบก
อืมมาโชว์สเต็ปบนถนนนะครับ
เอา
มาโชว์สเต็ปกลางถนนเลยครับมิ่งบอก
บนสูง โบก โบกมันเฮ้ยย่ำมาดิย่ำมาดิย่ำขาเอาย่ำมาดิย่ำไปย่ำมาดิเฮ้ย
ย่ำย่ำย่ำเท้าโบกโบกย่ำเท้าแล้วก็โบกโบก
โบกโบกโบกเออดึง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 เอาโบกสูงดึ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 งเฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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 มือนะมือนะมือนะเฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยเออได้ไหมดึง ดึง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 อ้าวครับเราก่อนเอายอดตัวลงทางพี่ทางพี่ เดี๋ยวพาไปกินมายอดตูดก่อนโอ้เขาปลาแล้ววันนี้ หยอดตูดเข้าป่าแล้วใส่แหนมของแม่แม่ เอาซ้อมซ้อมเดินขบวนหน้าบ้านก่อนเอายกขาสูง สูง ยก เอาเดี๋ยวสูง เออละอีกอันหนึ่งสูง สูงเออเอาสูง มือนะมือสูงยกสูง เอาสูงสูงสูงเออเอาสูงดิ ขาสูง มือเออเอายกสูงมือน้ำ เออเอายกสูง เออเอายกสูง เออสูง เออเอายกสูง สูงดิ เออเอาขวายกสูง เออซ้ายสูงขวา ขวาดิ ขวาสูง เออเอ้ย
จากข้างไหนขวาจากข้างไหนซ้ายหรอพ่อเปา
ขวา
ผมจำไม่ได้
สูงเออซ้ายสูงมือนะมือนะซ้ายขวามือ
ข้างไหนข้างขวา
เออน่ะ ซ้ายสูง
ข้างไหนข้างซ้ายผมไม่รู้นะพ่อ <laughs>
เอ อสูง สูงอีก เออซ้ายสูง เออ จำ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  เดี๋ยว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  เดินขบวนกลับบ้านก่อนหมดนี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เต็มขบวนเอายกสูง มือเลย เออเอาได้สูง เออเอาหัวสูง มือมือเดี๋ยว มือสูงมือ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 ฐานเนี่ยว่าฐานสูงเออนั่นแหละเออ
มือก็ไม่ทำ
สูง เอ
<laughs>
อเอาสูง
มือมือ
เออนั่นแหละเออเออจำสูง มือมือมือสูง
มือลืมมือ
มือด้วยมือด้วยมือฐาน สูงเออนั่นแหละเอาสูง เออนั่นแหละเออเอาสูง เออมือมือมือฐาน สูง เออ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่า
เอาบ๊ายบายครับสวัสดีครับพวกเราเอา
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับดีครับดี
เออ
เออ